อมาบุกโรงงานเขาจีพันเลยนี่ใ่าอันนี้ก็อย่าเนาะโยได้บอนันนี้ก็แมน่าได้นเนาะโอ้มาห่อโรงงานผันหอมกุ่มกุ่ม่เลยเนาะด้่ิเลยับใจ เห็นเองเพื่อนผูขายพื่อนบอกว่าเอาแบบสองพัห้าให้ดูยขอบใจลดยๆเด้อเด้มาไม่คิวมาม่คิวมองเชื่อไหมมนจะรู้ไงีหอนลอยพ่อแมตอาว่า่า อะไรดีนี่พ่อทำหวานนทำหวานของนี้วาสนาเพลินเนาะวาสนาสุขุมทำบุญนะรับข่ายสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อยเนาะคือคักแท้นี่เค็ดใหม่ๆได้เนาะเนาะแม่นอ๋อเอานอนนะยังพ่อเอานอนนอนลงปัง งานมาเด็กแล้วว่าเนาะเด็กหรอฮ่าฮาฮ่าพีเ uh จ้าเราก็ประมั่นใจสิโอ้พอดีประเทศใหม่ๆจะสดเลยนี่ปลาดุงไอเนาะไปแต่กินแท้นี่ไข่กบไข่เขียดนี่ยนั่งทรงชงว่า่ะมามับอกเออมาคว่นเซนต์าเจ้าเออยังกันน่ะสิงคโปร์สิงคโปร์อู ายสบายดีพี่น้องเลยเนาะพอดีมารับน้องเซอร์ด้วยกันนัดกับพอ่อค่ะขายน้ำหวานเนาะหรือว่าของหวานแล้วก็ข้าวจี้มารับพร้อมกัน,นเลยเป็นสีฟูเลยค่ะจะตุกะะ๊กรถจังเลยพ่อเนาะมาใส่ร่างไงครับค่าย,ยุบตุตกหรอข้าวจี้มีสิลายาุบใหญ่ม,มากังเยอะอือ มาแตกวพอเป็นยังว่เอาเอาไปใส่เอาใส่ถังน้ำแข็งนะเอาแข็งโป้มันบแข็งเะยมาใส่วมันบปมันบปบูดวเพื่อมาอื่นน่ะโอ้เอาดอกเข้าใจว่าสิเมื่อใส่ถังน้าแข็งนะกะน้ำแข็งโป้เลยโอ้โอเคเสร็จยามันกีวายยามันแข็ง้อาแมบออนี่โบ แข่งไว้ก่อนบ้าง้ไปเลยนนบ่ต้องใส่น้ำแข็งไวเอาดีๆได้เลยยนว่าสกําลังว่าสิมาถามอายุว่าเอาสใส่น้ำแข็งบ่นายว่าใส่น้ำแข็งยัแขงนาันนี้ตดเนาะอืมนี่นี่จะเแงกูเย นี้จแพงกูมูเป็นยางพลเชากล้วยวเนนี่ยชากล้วยเพิมสี่ันตัวนี้เนาะครับดสั่เป็น้เอาเข้าตู้ก็ได้เาตู้ก็ได้นะไอ้มันอาจาม่กน้เดี๋ยวนึงจริงไห้อือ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 เตี๋ยวเอาเขาไว้ตู้อันตู้น้ำแข็งจะมาผมได้เอาใช้น้ำแข็งนะได้ไหครัได้ผมเป็นยังเดยโด้าเชวากได้ผมกได้นะผมเป็นยัง mmm à, ok à, à, phần ô nóng ra đây mmm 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 สเเลยเด็นวอะกินยาเยาปยังไงอืมสบายดีปล okay. <uh> ูกข uh> ึ <h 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 uh> uh> ้นมาโอเคเิาแจกขนมแจกขาน้าหวานขาจีอย่าลืมถ่ายดินเด้อเฮ้ยถ่าอยไนไหนน้ำเขาวะนอนะน้ำเข้าวะนอนใช่ไอชิโนะนอนไม่ตื้เออนอนมตื้เห้แ้ว นอนมื่อนี้นอนเมื่อนี้เดะมื่อแรกหนิก็นอนนัวราเก็บ่ได้นอนซั่มไ่ได้นอนตื่นหนึ่งเข่าเลยบื่นตื่นลาดบอกว่าบัวฉกรูน่ะนานนานสบายดีก่อนสบายดีอืมคือบัวราชั่มบัวร่ามือใช่น่าจะน้องมะชงเยอะจะบัวราเนาะคือบัวราสักรู่เอนี่กี่นี่นาะสักรู่เอนี่มืออื่นลาลาเด้อเห็ดบุญน้ำผึ้ปูเอากระาไปสิเดออืมบอกอยู่เด้ ลาสักครู่ด้วยเห็ดบุญน้ำผึ้งมือมืออื่นในเห็ดบุญน้ำพึ้งมืออื้อในเหตุใส่บาดห้ากระขอลาสองวันเลยเจ้าหนังท้องเออเด็กจะโทรบอกจากคู่หรอกคู่ยังคู่แอนนี่คู่แอนนี่บุ้มมีเบอร์เราคู่ไฟใส่ไมีคู่ไฟเนี่ยคู่ด่ากับบ uh, uh. mm. ุ mm. mm. ้มมีเบอร์เราเนี้ยเราตาเส้นทุกสิยุดอีกเดี๋ยวมเชื่อไปนะโอเคเด็กจะโทรบอกจากคู่นะ <Okay. S 1> มีใจวะม,ม,มันนี่ว่าคำคองยังคำคองอ้างม,มงาได้ไหน,น,นมารรือมารออาไฟังในนาะนาะๆนะจะด้บ,บริไ้นีนี่คลอ,องหอ,องอนุวาศคำคองยังวะามมืขอ,อ,มขอ,อ,อของร้านเออนมือของร้านนะเอาว่ารือมาหันในเมือของร้านนะเอองามแทยได้มือของร้าน อาวันน right. ah, um. ี้ทำกองเล็บม yep. ือของหลานร้านมือมือรานเล็บมือข่อยเล็บมือหลานอ่าเล็บมือข่อยก็ได้อ่ะเล็บมือข่อยตั้งสนาดตั้งขาวมันโมยาวบ่ลำบ่เพื่อนแผลเพื่อนต้องที่ตามไว้เคยใจใจเฮ็บตามกูสั่งไม่ยอาวันนี้ตามกู้ซัง จจแล้วจแ้วเอามาำนี <Luis> ่ว <diction> ้า <in> ไ <Portuguese> ั่มันต้องแบบไรเอ้าิ่เอาข้างเด็บมือส่อ่าขมือไข่ข้างสันข้างขาวันบอยรันบอเปียก้ามือบ้าต้องรีบล้างไว้ไข่ใส่ใจใ็ดตามคู่ซังแ ก็่ำนี่ไงม่ำนี่นาะมียังไงเออก็เอนกนี่น่องน่องเชื่อเขา่ำนี่แหละเอา่าม่จำนี่่ระแอมไม่เชื่ไปชีม่ะก็เปน่เนาะโอ้โหตายโอเคม่ำนี่ก็งมาเก่งมัดชองเป็นมแล้วำ่ิอืโอ้ตุกใจวัดเอยนะพ่อไ่จรู้่อเขาดูเจ็ดสโนะดวย่า่ดูใ่สิบโล อืมใครกินเนาะเนาะอืมทำที่กินเนาะเอ๋คอยจี้เฮาแบบนี้ปลาดุกเลยจี้หอมๆมาเออนปลาดุกมากินน้ำหนยจี้นี้นมันชิ่นชีบุ๊บบมาเลยปลาดุกจะสั่งหลายปะบุ๊บบเจ้ากัเก็บไอนให้พวกกันเพื่อนไปใช่ปุ๊บนี่รถนี่หนึ่งบ้าหนึ่งบ้าบุ๊บบเพราะว่ายังเพราะว่าน้องเพิ่นกบบมูตองมูยังขนาดคิดว่านึ่ว่าจะบุ๊บด คนละเบิดกันพี่น้องใส่รถหนูเบิดหนูเมื่อพูดหนมันเบิดอยู่แล้วเัื่องนเข้ามาเข้าหาออินที่มันยากล้อกันนั้นที่ผมพ่ออีกหมู่อบาดเขาเนี่ยมาสุดล็อกหนึ่งว่าผมรเบิดหน่วยนึกว่าเขาสั่างลายเกินไปใช่ไจะว่าใครคิดไปบนั้นเลยมันเป็นกล่องอยเนี่ยมันใส่รถบูเบ็ดเมื่อกี้เราใส่เป็นถุงเขาได้คนละเบิดกันดิที่ว่าหนึ่งไปดินนะคือตู้จัดออนแท่นตู้จัดออน ยูเแม่นี่แกให้กูสภาพบ้านทุ่งกันอ้าวเวมยังไงกะนี่แล้วเนี่ยสภาพบ้านเลยอือฮะบ้านจอบเผ็ดบ้านอ๋อนี่ค่ะสภาพบ้านย่ใช่เอ๊มาตามล่าหาเขาจี๋เขาแห้งเป็นยังพี่น้องเลยปกติสิไปเอาเพิ่นน้ำเพิ่นอยู่ห้านี่เพิ่นไม่ให้เอาอยู่โรงงานห้าเพ็ดบานีท เออกฮ้ยเราไปเอื้อแล้วมาลานหากระถาบุงกันพอพวมาเราเรากำลังสิโทดีจืดดินเราโรปลีออกมาตรงข้างนะตรงข้างแล้าเออเยเลยเลยเลยใช้ทางลังอ่ะใช้ลัง Đi đi, đây chắc gần khảo chắc bà Đi đi Tương tình tình Họ thân đây là đây là tiền bảy thùng rồi Ừ là bà luôn ăn hết yên đây là bà này

อ๋อท oh, ี in, ản, ồng, mm ่โตสามสกินบาทนี ì, ản, ơi, okay. uh ่ไปลองเลยอืม huh. บ uh ุกรงงานเขาจีพ huh. uh ันเลยนี่่เนมอจา้ีงนะโได้บอันนี้ก็แม่มาได้นน่เนาะอู้หูห่อโรงงานผันหอมกุรุ่ม เรียงไรอือด่าลูกเหมอืไมด้น่ะเราซีมงไดไหมอนีลกกินเลกโหลเห็นแล้วแล้วขามหหดแล้วดีมากๆนะเจ้อมีลูกซีมงซีมงมันมีนมเด้ตอมือใส่นมเงหน้าผม นุ่ตามีซ้ำน่นปาก็ทีบดมไ้เนาม่เนาะเจไหมจัดกัหมัดอ่าเตอร์ค่ะเอาทงแดงก็แมนบอยเอองวัาแม่นี่เนี่ยโอ้รางัเวิร์บอาเสร็จแล้วเลขกูด้เป็นได้มีอันนี้ก็ดีโลยถ่ายรูไปแล้วเดเถะโทรหาิบก่อนบออ ก็มีเาว่เรียนนบท่นตัวนี้อืมอืมอืมเนพอดีารลบลูกสาวมารับเลยดยมันก็ได้ปัดปัแต่ปะอเซลินจับผาเอยมบ้าดยขอบใจอืม เอ็นเพื่อนผู้ขายเพื่อนบอกว่าเอาแบบ2,500ัห่าให้ดูยขอบใจหลายๆเลยเลยดูยมาไม่คิ้วมาไม่คิ้วมาม่คิ้วลองเชื่อว่าแย่ใก่หน่อยเลยอืมืให้เขาบอกไม่ตกว่ะเอาเชือกพางห้อยๆ้อยไปยังว่าเนาะมีเด็กจะตกกันนี่ ต้องอะไรเนี่ยเนาะพอปิดไปไหนเนาะโดยไปตับใจได้เนาะโดยเล่นๆมาอ้เรอมาไม่คิ้วขึนมาที่เพิ่นเพิ่นพากันหัวกันมาหมาไม่คิ้วแชรว่า เนาะมาเลยะิีคิวๆเลยมาคิวคิวไปไหนนะตาลุกตาลุกอ้าวซิมอะไรซิมเสีบอยู่น้านาเตอรเน้ามันกรอบๆนาะมันๆเลยเอ้านุ่มอยู่เพื่อนเราพอดีแม่ซื้อมาเป็นเก็ดว้าวว้าวไปไปดูเลยเดินทางเดินทางมาในเมื่อช่วงแรกนี่แหละเฮากาสีกรีดไว้เนาะ เอาสิเอาอันปาดไว้เนาะมือให้พระจันใส่นุ่มเจ๊พี่เจ๊น้องกินน้ำกันป่าดุงเพิ่ยังบอกโอ้กัดจัดง่ายแบบนี้ซ้ำอันกันวาฟังไทยนี่หาเซนที่เซนหาเซนบาทแ้บอ่ะเลยหอดขนาดนั้นแพี่น่อยเนาะหอดอบบ้านเฮาชวนไลกับเป็นพี่เป็นน้องมาช่วยกันเด้ยเนาะ พักหย่ากะแต่ละบ้านแต่ละเรืองนะมาตุ้มม้วมกันรถดกางเาบม่ได้ซื้อพี่น้องเนาะมีแต่แนวเห็ดเองเบิร์ตอรามีแต่แนวเห็ดเองแม่เมื่อเมื่งไทยเป็นจ้างเป็นโต๊ะจีนด้วยสิจ้างมันก็เลยแพงเนาะเมื่อเราเป็นอ่ะเพิ่มเซี่ยงกับสี่ห้ามึงที่ว่าใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่าคนบ้านเฮามันหลายเลยพี่น้องเฮาเนาะมาซอยมาหย่ากันมันก็ย้ายแบบหากันมา แปลว่าคือเคยนี่นะนอกพังไทยเพิ่นบมมีเพิ่นว่าเพิ่นยังบเคยชุมเคยก็คือประมาณว่าหาพี่หาน้องอะไรเนาะเคยเอิ้นเคยมาร่วมกันแต่ให้บอกเรียกบอกงานให้เคยนี่นะแมยังก็ตามแพ้เอาว่าเอาอันไหนฮาบมมีคนเสิร์ฟคนเฮ็ดลาเป็ดก้อยนันนั่นแหละเป็นงานมังเกิดกายเป็นงานใหญ่โตแบบนี้แหละเนาะเ่ว่าใช้งบประมาณหลายกัน หลายอยู่แต่ว่าบ่ถึงขนาดว่าเพิ่นว่า4 5 0 0 0บาทดอกอ้าวโหลูกับเชือบางบางอันที่เฮาบ่มีคือทางถึงแล้เฮาก็หาหาน้ำหมู่แล้วพี่น้องเนาะมียังก็ตามแหละอืมมันบ่มีก็ยืมได้หม้อแหกแตกระโปะยืมกันไปเบิดเพราะว่างานบุญมันต้องใช้หลายอันเด้เนาะ พอไปตลาดแล้วไงแล้วเอากลับไปไปเอ,าปอ้ามันก็นเลยหั่นเค้กเอ้ยชิม่ง้อเตื่นเนาะอือพอมันเกิดเอ้ยชิมได้นี่นะฮึว้านี่ก็ได้หั่นเค้กอยู่บนผุบโอเคบ้านนี้เป,ปน็นลุงเลยเนาะเปาแน่นงตาเป่าเขียวตาลุ่มมาถึางอ่ะไอ้เมื่อบ้านนี้พี่น้อยเนาะเมื่อจัดแจงอยู่บา้บานเฮือนซานเราพูดได้ แต่ทางอ้นัต้องใส่น้ำแข็งก็ได้เราอยู่สอสมมือผู้บวชกับูบแล้วเนี่ยาถามเราใส่น้ำแข็งบ่ใส่โว้ยตาไม่ด้วยเหรอบวชกมือนี่ันบุตอาดีได้บบบวชได้เท่าห่เารเดยววะไปไปลงวลงเวนี่ก่อนเออได้ซื้อมีบ่ตลาดลงมาเด้อฮบุญบ่มารับดูเดวบ่ ใช่มาพอกันยู่บ้านรับพี่นอ้นองนะเนาะดับชีมีแมงเืือจ,จบคิดไปก่อนสบายดีายดีปดุง <c oughs> ปดุงคนงามท <c oughs> ี่สร้างด้วยลานก่ะ